รายชื่อมาวางได้เรื่อยๆแล้ว ผ้าสบงไปคงหลายรอบนะ เริ่มเลยเชิญ พวกเราประนมมือไว้นะเดี๋ยว คุณแม่ลำจวนอติเรกกำลังจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย เป็นตัวแทนของพวกเราทุกคน นะ
ประนมมือนะครับ ต่อไปจะกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยนะครับว่าตามครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ต่อไปสมาทานศีลแปดพร้อมกันนะครับ มะยังพันเต ติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต ติสรเน นะสห หัตถศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อา มะภันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อารามัจจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โยม
นาจาทิตาวาทิตาวิสุขทัสนัง มาลาคันธวิเรปนะ ธารณะ มันดนะวิภูสนฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สา ธุภันเต
ปริตวานเมตังสเมตาพทันตา อาวิคิตจิตาปริตังปนันตุ สาเกกาเมจรูเปกิริสิกรตเตจันทลิเควิมาเน เทเประเทจกาเมตรวนาคาเนเคหวัตุมิเกเต โภมาจยันตุเทวาชลตลวิสเมยกากันตาพนาคา ติทันตาสนิเกยังมุนิวรวัฒนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายังปทันตา ธัมมสวนกาโลอายังปทันตา ธัมมสวนกาโล อายังปทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ สัมพุทเท อัตเว สัญจตวาทสัญจะสหัสสเกปัญจสัตสหัสสานินามาเมสิรสาอาหังเตสังธัมมันสังฆัญจะอาตเรนะนะมามิหังนะมะกา นุ เวนะหันตวาสัมเปอุปันตเวอเน อันตรายาปิเวนัสสันตุอาเสสโตสัมพุท จะปัญญาสัญจะจตเวสติสหัสเก ปัญ สหัสสานินมาเมสิรสา อายาปิเวนัสสันตุอาเสสโตสัมพุทเทนะโวตระสเต ตินามาเมสิรสาอาหังเตสังธัมมันจะสัง จะอาจเรนะนะมามิหัง
นม
การานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาปิเวนัสสันตุเสม สันตุ นะโม อะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโม พุทธมธัมมาสสวะ
คาตเสวเตเนตนะโมมหาสังฆาสาภิเวโส
ทัสเส
เตเตโนนะโมโอมาตยาราชาสรัตนา
ตยาส
สาธุกังนะโมโอมกาเตตาสตาสวันโตตยา
สตินะโม
การาปปะเวนเวกาจันโตปัตตวานโม ราสภาเวนัสวาติโหนตุสัพพทานโม ราสเตเจนวิเตมิโหมิเตจวัน หัสเสวนาจปาลานังปันติตานันจะเสวนาโภจาจะโภจนิยานังเอตัมมังกรโมตมัง
ปฏิโร
ปเตสวญญตังอัตสัมมาปณิติจาเอตัมมังกรโม
ตมังภามุสา
จันจะเสปัญจะเวนโยจะสุเสกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังกรโมตมัง ตามปิโตปัฏฐานังโพธทารันตสังฆโห ปุลาจกรรมันตาเอตัมมัง
กรโมตมังทานันจะธรรมจริยา
จยาตกานันจะสังฆโหอนวาจานิกามานิเอตัมมังคลโมตมัง ติวิรเตปาปามาจปานาจสัญญโม ปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังกรโมตมัง โหจะเนวะโตจะสันตุเจจักตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังกรโมตมัง
ขันติ
โสวจาสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมสากาชาเอตัมมังกรโมตมัง จะพระมจริยันจาริยสัจจานทัสนังเน ปานัสสัจจิกิริยาจะเอตัมมังกรโมตมัง สโรกธัมเมหิเจตังยาสนคัมปติอโศกังวิรจังเกมังเอตัมมังกรโมตมัง
เมตาติสา
นิกาตวานัสัมปะธัมมปราชิตาสัมป
นังปณิตัง
นโนสมังกติตถาคเตนะหิตัมปิพุทเตรัตนังปเน เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปเน ยตาจกาสากยมุนีสมสัตตาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเต กินายาสุกตาสสาวกาเอเตสุเทนานิมหาปลานิตัมเปสัง
เกรัตนัง
ปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ
เยสุ
ปโยตามนัสสาทานเนนะเนกามิโน ธรรมศาสนามิเตปฏิปตาอมตังวิกายหลาตามุตาเนพุเตงบุญจมานา
ปิสังเกรัตนังปณิตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ
เนนัง
ปุรานังนวังนันติสัมภวังเวรันตเจตายติเกภวัสมิงเตเกนะเปจังอวิโรนิจัน
ตา
นิพพันติเตรายตายัมปฏิโปอิตัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอ เจนะสวัติโห ตุ เมตัญจะสัพพโรกัสเมงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอโตจะเตริยัญจะสัมปาตังอเวรังอสปาตังเตนตันจรังเนเสนโนวาสยาน วายาวตาสวิกตเมโตเอตังสเตงอเตทายพระม
เมตัง
วิหารังอิตมาหุเตเตนจานุปกรรมเสลวาทัสเนนะสัมปันโน สุวินัยเกตังนายจาตุกัปปสายังปุณเรติ เต อัปมาโนพุทโธ
อัปมาโนธัมโมอัปมาโน
สังโฆปมาณวันตานิสิเรงสปานิไอเวจิกาสัตปติ
อุณา
นาเปสระโบโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาโสสุปินังอากันตัง
ธัมมา
นุภาเวนวินาสเมนตุยันโตนิมิตังอวมังครัญจโย
จาม
นาโคสกุณาสสะโตปาปะกะโวโสสุปินังอากัน
ตัง
สังฆานุภาเวนวินาสเมนตุ สกัตวะพุทธรัตนัง
โอสถังโอตมัง
วรังอิตังเทวมโนสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาโวปัสเมนตุเตสังกัตวาธัมมรัตนังโอสตังโอตมังวรัง
ลา
โอปัสมานังธัมมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพพยาโวปัสเมนุเตสังกัตวาสังฆรัตนังโอสตังโอตมังวรัง
อาหุนายยัง
ปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพโรคาโวปัสเมนุเต นัตถิเมสรนังอัญญัง
พุทโธเมสรณะ
เจนะโหตุเตชยมังครัง กินจิรัตนังโลเกเวชเตเวเวตังพุทธรัตนัง
พุทธสมัง
นาติตัสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกเวชเตเวเวตังพุทธรัตนัง
ธัมมสมัง
นาติตัสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกเวชเตเวเวตังพุทธรัตนัง
สัง
สมังนาติตัสมาโสติภวันตุเต ทุกขปัตตาจเนโตคาปยาปตาจเนปยาโส
กปัต
ตาจเนโสกาวนตุสัพเพปิปานิโนเหตยสัมปทังสัพ
เพเท
วานุโมทันตุสัพพ
าย
ยสัยลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคาจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธา
วลาปัจจาปัจเจกานัง
จะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนาราคังพันธามิสัพพโส ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกเวทุมโนตโรปุริสตัมมสารติสัทธาเทวมโนสานังบุตโธภะคะวะติสวากาโต ธัมโมเวนโย เหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุนายโยทักขินายโยอัญชเรกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ ปะหุงสังฆาสมปิเนมิตสาวุตังตังเปเมกรังบุติตโกรัสเสนมารังทานาติธรรมเวทนาจิตวามุนินโนตันเตชะสาป